เป็นเวลา สาม สัปดาห์แล้วนะครับ นับตั้งแต่ที่กลุ่มตาลีบันได้ยึดกรุงคาบู เมืองหลวงของอัฟกานิสถานได้อย่างเบ็ดเสร็จ ซึ่งตอนนี้สถานการณ์ที่กรุงคาบูนั้นยังคงวุ่นวายครับ โดยเฉพาะที่นี่ฮะ ที่สนามบินนานาชาติฮามิดคาไซ ซึ่งเป็นจุดที่กองทัพสหรัฐและพันธมิตรนาโตยังคงทำงานกันอย่างแข่งกับเวลาครับ เพื่อที่จะอพยพพลเมืองของตัวเองออกจากอัฟกานิสถานให้ได้ให้ทันภายในเส้นตายที่กลุ่มตาลีบันได้ขีดเอาไว้ นั่นก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ แต่ปรากฏว่าเมื่อค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาตามเวลาในประเทศไทย ได้เกิดอีกเหตุการณ์หนึ่งขึ้นครับ ที่สนามบินแห่งนี้ และทำให้สถานการณ์ในกรุงคาบูได้ยกระดับความโกลาหลขึ้นอีกขั้นหนึ่ง นั่นก็คือเหตุการณ์ก่อการร้ายครับ มีระเบิดฆ่าตัวตายถึงสองครั้งซ้อน ทำให้มีคนเสียชีวิตรวมไปถึงทหารอเมริกันกว่า สิบ นายด้วย ปรากฏว่าหลังเหตุการณ์ก่อการร้ายผ่านไปไม่นาน มีกลุ่มที่ออกมาอ้างความรับผิดชอบครับ นั่นก็คือกลุ่มที่ใช้ชื่อว่า ISIS-K กลุ่ม ISIS-K นี้เป็นกลุ่มก่อการร้ายที่เคยมีอยู่แล้วในอัฟกานิสถานครับ เป็นศัตรูกับทั้งสหรัฐและเป็นศัตรูกับกลุ่มตาลีบันด้วย การฟื้นคืนชีพกลับมาของกลุ่ม ISIS-K นี้จะน่ากลัวขนาดไหน ค่ำคืนนี้มิติโลกจะพาท่านผู้ชมไปทำความรู้จักกับกลุ่มก่อการร้ายกลุ่มนี้กันครับ ISIS-K เป็นหนึ่งใน หกถึงเจ็ด กลุ่มย่อยของกลุ่มก่อการร้าย ไอ เอส โดยตัว K มาจากภูมิภาคโคราซาน ที่เคยปกคลุมพื้นที่หลายส่วนของอิหร่านจนถึงเอเชียกลาง อัฟกานิสถาน และปากีสถาน กลุ่ม ISIS-K ก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยแยกตัวออกมาจากกลุ่มตาลีบันในปากีสถาน และกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐประกาศให้เป็นองค์กรก่อการร้ายเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่มั่นของ ISIS-K อยู่ทางตะวันออกของอัฟกานิสถาน แต่ขยายอิทธิพลคร่อมพรมแดน บริเวณจังหวัดนันกาฮาของปากีสถาน กับทางเหนือของอัฟกานิสถาน เริ่มโจมตีแบบก่อการร้ายเต็มรูปแบบ โดยหนึ่งในเป้าหมายคือโรงพยาบาลซาดาโมฮัมหมัด ดาอุดข่าน ขนาด สี่ร้อย เตียงในกรุงคาบู โดยคนร้ายปลอมเป็นแพทย์และแยกกันโจมตี คนหนึ่งจุดระเบิดจากเสื้อกั๊ก อีกสองคนปาระเบิด และกระหน่ำยิงด้วยปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด แม้หน่วยเฉพาะกิจจะปลิดชีพคนร้ายได้ แต่ก็พบว่ามีแพทย์และผู้ป่วยถูกสังหารไปกว่า สามสิบ คน บาดเจ็บมากกว่า ห้าสิบ คน การลงมือที่เหี้ยมเกรียมส่งผลให้สหรัฐและพันธมิตรวิตกว่า กลุ่มนี้จะฉวยโอกาสโจมตีในช่วงที่ทั้งชาวอัฟกันและชาวตะวันตกหลั่งไหลไปแออัดยัดเยียดกันที่ทางเข้าของสนามบินนานาชาติฮามิดคาไซในกรุงคาบู และเป็นหนึ่งในเหตุผลที่สหรัฐไม่ยอมขยายเวลาการถอนทหารในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ถ้อยแถลงของประธานาธิบดี
Every day we're on the ground
โจไบเดน
is another day we know that ISIS-K is seeking to target the airport
เมื่อวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคม ระบุไว้อย่างชัดเจนว่า
and attack both U S and allied forces and innocent civilians.
เขารู้ ว่า isis-K กำลังพุ่งเป้าไปที่สนามบิน เพื่อโจมตีทั้งสหรัฐและพันธมิตรไม่เว้นแม้กระทั่งพลเรือนที่บริสุทธิ์ นอกจากตะวันตกแล้ว isis-K ก็มองว่าตาลิบัน สองจุดศูนย์ ออกแนวหัวเสรีเป็นอันตราย และอาจจะกำลังเตรียมลงมือโจมตีหลายระลอกเพื่อบั่นทอนเสถียรภาพรัฐบาลที่ตาลิบันกำลังจะจัดตั้งขึ้น ซึ่งไม่ใช่เรื่องยาก กลุ่มนี้โจมตีพลเรือนมาแล้วนับร้อยครั้ง ไม่รวมอีก สองร้อยห้าสิบ ครั้งที่เป้าหมายเป็นกองกำลังรักษาความมั่นคงของสหรัฐ อัฟกัน และปากีสถาน พวกเขาบันทึกภาพการโจมตีด้วยโทรศัพท์มือถือ และนำไปเผยแพร่ต่อทางอินเทอร์เน็ต ที่เลวร้ายกว่านั้นคือการเผยแพร่คลิปนักรบเด็กที่ถูกตั้งชื่อว่าลูกๆของคาลิฟะ แต่งกายด้วยชุดดำ อายุไม่ถึง สิบสอง ปี บังคับให้เชลยที่ถูกจับมานั่งคุกเข่า ก่อนยิงสังหารอย่างเลือดเย็นต่อหน้ากล้อง และเหตุการณ์ใช้ระเบิดโจมตีโรงเรียนของนักเรียนหญิงที่คาบู ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย หกสิบแปด คน บาดเจ็บอีก หนึ่งร้อยหกสิบห้า คน การถอนทหารของสหรัฐและพันธมิตรในครั้งนี้ ไม่ใช่แค่ความหวาดกลัวจากตาลีบัน แต่มันบวกความสะเทือนขวัญที่จะได้รับจาก isis-K ด้วย นับจากนี้เราคงต้องจับตาทุกความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในอัฟกานิสถานกันอย่างใกล้ชิดนะครับ ว่ากลุ่ม isis-K นี้จะสร้างความวุ่นวายโกลาหลให้เกิดขึ้นขนาดไหน และการฟื้นคืนชีพของกลุ่ม isis-K กลุ่มนี้ก็เป็นการแสดงให้เราเห็นอย่างชัดเจนนะครับ ว่าเหตุผลที่สหรัฐใช้อ้างในการบุกอัฟกานิสถานเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว นั่นก็คือการกำจัดกลุ่มก่อการร้ายให้สิ้นซาก ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงครับ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่ แล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามสิ่งที่น่าสนใจกันต่อในมิติโลกครับ